พระบรมศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภเศรษฐีชื่อมัชลีโกสิยะ ตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่า อุโภขัญชา ดังนี้ ได้ยินว่าไม่ห่างพระนครราชคฤห์มีนิคมชื่อว่าสักกระ ในนิคมนั้นมีเศรษฐีผู้หนึ่งชื่อว่ามัชรีโกสิยะ มีสมบัติ แปดสิบ โกติอยู่อาศัย ท่านเศรษฐีนั้นแม้เอายอดหญ้าจุ่มน้ำมันให้ทานแก่คนเหล่าอื่นสักหยดเดียวก็ไม่มี ทั้งตนเองก็ไม่ยอมบริโภค ด้วยประการฉะนี้ สมบัติของเขาไม่อำนวยประโยชน์แก่บุตรและภรรยาเป็นต้น ทั้งแก่สมณพราหมณ์ ตั้งอยู่อย่างได้แตะต้องใช้สอย เหมือนสระโบกขรณีที่รากษสคุ้มครองฉะนั้น วันหนึ่ง พระบรมศาสดาเสด็จออกจากมหากรุณาสมาบัติในเวลาใกล้รุ่ง ทรงตรวจดูหมู่สัตว์ที่เป็นเผ่าพันธุ์แห่งผู้พอจะตรงแนะนำให้ตรัสรู้ได้ทั่วโลกธาตุทั้งสิ้น ได้ทอดพระเนตรเห็นอุปนิสัยแห่งโสดาปัตติผลของท่านเศรษฐีพร้อมด้วยภรรยาอันอยู่ไกลถึง สี่สิบห้า โยชน์ เมื่อวันก่อนจากวันนั้น ท่านเศรษฐีได้ไปสู่พระราชวัง เข้าเฝ้าพระราชา ขณะเดินมาเห็นชาวชนบทผู้หนึ่งหิวหนัก กำลังกัดกินขนมเบื้องผสมถั่วกุมมาส เกิดความอยากในขนมนั้น ไปถึงเรือนของตนแล้ว ดำริว่า ถ้าเราบอกว่าอยากกินขนมเบื้อง คนเป็นอันมากก็จักอยากกินกับเรา เมื่อเป็นเช่นนี้ สิ่งของเป็นต้นว่าข้าวสาร เนยใส น้ำอ้อย ของเราจักต้องสิ้นเปลืองไปเป็นอันมาก เราจักไม่บอกใครๆ แล้วสู้อดกลั้นความอยากไว้ เที่ยวไป ครั้นนานนักเข้า ท่านชักจะผอมเหลือง ตัวสะพรั่งด้วยเส้นเอ็น ทีนั้นก็ไม่อาจทนอยากอยู่ได้ จึงเข้านอนซุกบนเตียงน้อย แม้ถึงอย่างนั้นแล้ว ก็ยังไม่ยอมเอ่ยอะไรให้แก่ใครๆ เพราะกลัวเสียทัพ ฝ่ายภรรยาจึงเข้าไปหาท่านลูบหลัง พลางถามว่า ท่านเจ้าขาท่านไม่สบายหรือ เศรษฐี ฉันไม่เจ็บ ไม่ไข้ ไม่เป็นอะไรดอก ภรรยา พระราชาตรงกริ้วท่านหรือ เศรษฐี ถึงพระราชาก็มิได้ตรงกริ้วฉัน ภรรยา เมื่อเป็นเช่นนั้น จะมีลูกชายลูกหญิงเป็นต้น หรือบริวาร มีทาสและกรรมกรเป็นต้น พากันทำอะไรอะไรที่ไม่พอใจท่านหรือ เศรษฐี แม้เรื่องอย่างนี้ก็ไม่มีแก่เรา ภรรยา ท่านคงนึกอยากจะกินอะไรบ้างกระมัง เศรษฐีพอภรรยาพูดอย่างนี้ก็ไม่ยอมเอ่ยอะไรอะไร นอนนิ่งเงียบทีเดียว เพราะกลัวเสียทัพ ทีนั้นภรรยาจึงกล่าวกับท่านเศรษฐีว่า ท่านเจ้าขา บอกเถิด ท่านนึกอยากกินอะไร ท่านเศรษฐีทำท่าทีกล้ำกลืนถ้อยคำ แล้วกล่าวว่า จะฉันนึกอยากอยู่อย่างหนึ่ง ภรรยา อะไรเจ้าคะที่ท่านนึกอยาก เศรษฐี ฉันอยากกินขนมเบื้อง ภรรยา เมื่อเป็นเช่นนั้นทำไมไม่บอกเล่าคะ ท่านเป็นคนจนหรือเจ้าคะ คราวนี้ดิฉันจะทอดขนมเบื้องให้พอแจกชาวสักกระนิคมให้ทั่วถึง เศรษฐี เจ้า เอ่ยถึงพวกนั้นทำไม พวกเขาทำงานของตนแล้วก็จะทำกินกันเอง ภรรยา ถ้าเช่นนั้นก็ทอดพอแจกพวกตรอกเดียวกันนะคะ เศรษฐี ฉันรู้ละว่าเจ้าน่ะมีทรัพย์มาก ภรรยา ถ้าเช่นนั้นก็ทอดพอแจกกันระหว่างลูกเมียในเรือนเท่านั้นก็แล้วกันนะเจ้าคะ เศรษฐี ท่านไปยุ่งกับพวกนั้นทำไม ภรรยา ถ้าเช่นนั้นก็ทอดพอรับประทานกันระหว่างท่านกับดิฉันนะเจ้าคะ เศรษฐี ท่านจะมาเกี่ยวด้วยทำไม ภรรยา ถ้าเช่นนั้นก็ทอดพอท่านรับประทานคนเดียวก็แล้วกัน เศรษฐี เมื่อทอดที่นี่คนเป็นอันมากจักพากันมุงดู เจ้าจงขนข้าวสารที่แหลกๆ เว้นข้าวที่เป็นตัวเสีย ทั้งเตาและกระเบื้องทอดก็ขนไปด้วย ถือเอานมสด เนยใส น้ำผึ้ง น้ำอ้อยอย่างละนิดละหน่อย ขึ้นสู่พื้นโถงบนปราสาทชั้นที่เจ็ด แล้วทอดเถิด ฉันคนเดียวเท่านั้นจักนั่งกินที่นั่น ภรรยารับคำแล้วให้คนขนสิ่งของที่ต้องใช้ขึ้นปราสาท ไล่ทาสสีลง ให้เชิญท่านเศรษฐีขึ้นไป เศรษฐีปิดประตูชั้นแรกขัดลิ่มสลักทุกแห่ง ขึ้นสู่พื้นปราสาทชั้นเจ็ด แม้ในชั้นก็ปิดประตูเสียด้วย แล้วนั่งคอย ฝ่ายภรรยาของท่านเศรษฐี จัดแจงก่อไฟใส่เตา ยกกระเบื้องขึ้นตั้ง เริ่มจะทอดขนม ลำดับนั้น พระบรมศาสดาตรัสเรียกพระมหาโมคคัลลานะแต่เช้าตรู่ตรัสว่า โมคคัลลานะ เศรษฐีตระหนี่ในสักกระนิคม ไม่ห่างไกลพระนครราชคฤห์ผู้นี้ดำริว่า เราจะกินขนมเบื้อง กลัวคนอื่นๆจะเห็น ให้ภรรยาทอดขนมเบื้องที่พื้นชั้นบนแห่งปราสาทเจ็ดชั้น ท่านจงไปที่นั่น ทรมานเศรษฐีทำให้หมดพยศ แล้วให้สามีภรรยาทั้งคู่ ขนขนมนมเนย น้ำผึ้ง น้ำอ้อย พามาสู่พระเชตวันด้วยกำลังของตนเถิด วันนี้ตถาคตกับภิกษุห้าร้อยรูปจักนั่งคอยในวิหารจักกระทำภัตกิจด้วยขนมนั้นแหละ พระเถระเจ้าทูลรับสนองพระดำรัสของพระศาสดาว่า ดีแล้วพระเจ้าข้า ไปสู่นิคมด้วยกำลังฤทธิ์ ในทันใดนั้นเอง ครองสบงจีวรเรียบร้อย ยืนอยู่ในอากาศตรงช่องหน้าต่าง ปานประหนึ่งรูปที่ทำด้วยแก้วมณีมาลอยอยู่ฉะนั้น เพราะเห็นพระเถระเจ้าเข้าเท่านั้น ท่านมหาเศรษฐีหัวใจสั่น เศรษฐีดำริว่า เพราะกลัวมนุษย์ประเภทนี้นี่แหละ เราถึงต้องมาที่นี่ แต่ท่านผู้นี้ยังมาที่ช่องหน้าต่างจนได้ มองไม่เห็นสิ่งที่พอจะถือเอาได้ ก็เปล่งเสียงตะตะออกมา ด้วยความแค้น เหมือนเอาก้านเกลือใส่ไปในกองไฟ แตกเพี้ยพะอยู่ฉะนั้น แล้วกล่าวอย่างนี้ว่า ดูก่อนสมณะ ท่านยืนอยู่ในอากาศจักได้อะไร ถึงจะเดินไปเดินมา แสดงรอยเท้าในอากาศอันหารอยไม่ได้ ก็จักยังไม่ได้อยู่นั่นเอง พระเถระก็เดินจงกรมไปมาอยู่ณที่นั่นเอง เศรษฐีกล่าวว่า ท่านจงกรมอยู่จักได้อะไร ถึงจะนั่งขัดสมาธิในอากาศก็จักไม่ได้อะไรเลย พระเถระเจ้าคูบัลลังก์นั่งแล้ว ครั้งนั้นเศรษฐีกล่าวกับพระเถระว่า นั่งแล้วจักได้อะไร ถึงจะมายืนอยู่ที่ธรณีหน้าต่างก็จักไม่ได้เลย พระเถระได้มายืนอยู่ที่ธรณี ครั้งนั้นเศรษฐีพูดกับท่านว่า ถึงยืนที่ธรณีแล้วก็จักได้อะไร ต่อให้บังหวนควันก็จักไม่ได้อะไร พระเถระจึงบังหวนควัน ปราสาททั้งนั้นเป็นควันพุ่งไปทั่ว เกิดเป็นดุจเวลาเอาเข็มแทงในตาท่านเศรษฐี ท่านเศรษฐีไม่กล้ากล่าวว่า ถึงจะให้ไฟลุกก็คงจะไม่ได้ เพราะกลัวไฟจะไหม้บ้าน ดำริว่า สมณะรูปนี้เกาะเกี่ยวเหนียวแน่น ไม่ได้คงไม่ยอมไป จึงบอกภรรยาว่า ดูก่อนนางผู้เจริญ เจ้าจงทอดขนมเล็กๆ ชิ้นหนึ่ง ให้สมณะแล้วส่งท่านไปเสียเถิด นางตักแป้งหน่อยเดียวเท่านั้น ใส่ลงในถาดกระเบื้อง เป็นขนมโตเต็มถาดหมด พองหนาปรากฏอยู่ เศรษฐีเห็นขนมนั้นแล้วพูดว่า เจ้าคงใส่แป้งมากเป็นแน่ แล้วเอามุมทัพพีนั่นแหละ ตักแป้งหน่อยหนึ่งใส่ลงไปเองทีเดียว ขนมกลับใหญ่กว่าอันก่อน ไม่ว่าจะทอดอันใดๆ อันนั้นๆเป็นต้องใหญ่ๆทั้งนั้น เศรษฐีชักเหนื่อย จึงบอกภรรยาว่า นางเอ๋ย เจ้าจงให้ขนมแก่สมณะรูปนี้ไปชิ้นหนึ่งเถิด เมื่อนางหยิบขนมชิ้นหนึ่งออกจากกระเช้าขนมทุกชิ้น ติดเป็นแผ่นเดียวกันไปหมด นางบอกกับเศรษฐีว่า ท่านเจ้าคะ ขนมทั้งหมดติดเป็นแผ่นเดียวกันเสียแล้ว ดิฉันไม่อาจจะแยกได้ ท่านเศรษฐีกล่าวว่า ฉันทำเองก็ไม่อาจแยกออกได้ เมื่อท่านเศรษฐีพยายามปลุกปล้ำแยกขนมอยู่นั่นแหละ เหงื่อไหลโทมร่างกาย ความอยากก็หายไป ลำดับนั้นท่านเศรษฐีจึงพูดกับภรรยาว่า นี่แน่นางผู้เจริญ เราไม่ต้องการขนมแล้วละ เธอจงถวายแก่ภิกษุนี้ทั้งกระเช้าที่เดียวเถิด นางจึงหิ้วกระเช้าเข้าไปหาพระเถระ แล้วถวายขนมทั้งหมดแด่พระเถระเจ้า พระเถระเจ้าเมื่อแสดงธรรมแก่คนทั้งสอง ก็กล่าวถึงคุณของพระรัตนะทั้งสาม แล้วชี้แจงผลของการให้ทานเป็นต้นว่า ทานที่บุคคลให้แล้วมีผล การปูชามีผล แจ่มแจ้งประดุกแสดงให้เห็นดวงจันทร์วันเพ็ญบนพื้นนภาอากาศฉะนั้น ครั้นฟังธรรมแล้ว มหาเศรษฐีมีจิตผ่องใสกล่าวว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ นิมนต์นั่งบนบัลลังก์นี้ ฉันขนมเถิดขอรับ พระเถระเจ้ากล่าวว่า ท่านมหาเศรษฐี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ตถาคตจักฉันขนม ประทับนั่งในพระวิหารกับภิกษุห้าร้อยรูป เมื่อท่านพอใจจงให้ภรรยาถือขนมและนมเป็นต้ม เราจึงไปสู่สำนักพระศาสดา ท่านเศรษฐีถามว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ เดี๋ยวนี้พระศาสดาพระองค์นั้นประทับที่ไหนเล่าขอรับ พระเถระเจ้าตอบว่า พระองค์ประทับอยู่ณพระมหาวิหารเชตวัน ห่างจากที่นี่ สี่สิบห้า โยชน์ ท่านเศรษฐีกล่าวว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ เราจะไปไกลถึงเพียงนี้โดยไม่ให้ล่วงเวลาบัตรได้อย่างไรเล่าขอรับ พระเถระเจ้ากล่าวว่า ดูก่อนมหาเศรษฐี เมื่อท่านมีความพอใจ เราจะพาท่านไปด้วยกำลังฤทธิ์ของตน หัวบันไดที่ปราสาทของท่านจักปรากฏณที่ตั้งของตนทีเดียว แต่ที่สุดแห่งบันไดจักอยู่ซุ้มพระทวารแห่งพระวิหารเชตวัน เราจักพาท่านไปพระวิหารเชตวัน ด้วยระยะเวลาเพียงเท่าการที่ลงจากปราสาทชั้นบนมาสู่ปราสาทชั้นล่าง ท่านเศรษฐีรับคำว่า ดีแล้วขอรับท่านผู้เจริญ พระเถระเจ้าก็อธิษฐานว่า ศีรษะบันไดจงอยู่ที่เดิม เชิงบันไดจงมีที่ซุ้มพระทวารพระวิหารเชตวันเถิด การก็ได้เป็นดังคำอธิษฐานของพระเถระเจ้านั่นแหละ ด้วยอาการอย่างนี้ พระเถระเจ้าพาท่านเศรษฐีกับภรรยาลุถึงพระวิหารเชตวัน เร็วกว่าเวลาลงจากปราสาทชั้นบนถึงปราสาทชั้นล่างเสียอีก ท่านเศรษฐีและภรรยาแม้ทั้งคู่เข้าเฝ้าพระศาสดา กราบทูลภัตตการ พระศาสดาเสด็จเข้าสู่โรงฉัน ประทับนั่งเหนือพระบวรพุทธาอาสาที่จัดไว้พร้อมกับภิกษุสงฆ์ ท่านเศรษฐีได้ถวายน้ำทักษิโณทกแด่พระสงฆ์ มีพระพุทธองค์เป็นประมุข ภรรยาของท่านเศรษฐีก็ใส่ขนมในบาตรของพระตถาคต พระศาสดาทรงรับขนมพอแก่พระประสงค์ของพระองค์ แม้ภิกษุห้าร้อยรูปก็รับเช่นนั้นเหมือนกัน ถึงท่านเศรษฐีก็เดินถวายนมสด เนยใส น้ำผึ้ง น้ำอ้อย และน้ำตาลกรวดเป็นต้น พระศาสดากับภิกษุห้าร้อยรูปกระทำภัตกิจเสร็จแล้ว ท่านมหาเศรษฐีกับภริยาเล่าก็รับประทานขนมพอแก่ความต้องการ ความสิ้นสุดของขนมทั้งหลายไม่ปรากฏเลย แม้ถวายแจกจ่ายแก่พวกภิกษุและคนกินเดนในวิหารทั้งสิ้นแล้ว ความหมดสิ้นก็ยังไม่ปรากฏอยู่นั่นเอง ท่านเศรษฐีและภรรยาพากันกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขนมยังไม่หมดเลยพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ถ้าเช่นนั้น ท่านจงเททิ้งเสียที่ซุ้มประตูพระวิหารเชตวันเถิด สองสามีภรรยาก็ขนไปทิ้งในที่เป็นเงื่อม ไม่ห่างซุ้มประตู ที่นั้นจึงปรากฏชื่อว่า เงื่อมขนมเบื้องต่อมาจนถึงทุกวันนี้ มหาเศรษฐีกับภรรยาพากันเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ยืนอยู่ณที่ขวนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงกระทำอนุโมทนา ในเวลาจบอนุโมทนา เศรษฐีและภรรยาแม้ทั้งสองคน ก็ดำรงในพระโสดาปัตติผล พากันถวายบังคมพระบรมศาสดา ก้าวขึ้นบันไดสถิตในปราสาทของตนนั่นเอง จำเดิมแต่นั้นมา ท่านมหาเศรษฐีก็บริจาคทรัพย์แปดสิบโกฏในพระพุทธศาสนานั่นแล วันรุ่งขึ้น เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จเที่ยวบิณฑบาตในพระนครสาวัตถี แล้วเสด็จมาสู่พระวิหารเชตวัน ประทานสุขโตวาทแก่พวกภิกษุ แล้วเสด็จเข้าพระคันธกุฎิ ทรงหลีกเร้น ครั้นเวลาเย็น ภิกษุประชุมกันในธรรมสภา นั่งกล่าวถึงคุณกถาของพระเถระเจ้าอยู่ว่า ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลาย จงดูอานุภาพของพระมหาโมคคัลลานะเถระเจ้าเถิด ท่านมิได้ทำลายศรัทธา มิได้แตะต้องโภคทรัพย์ ทรมานเศรษฐีผู้ตระหนี่ ครู่เดียวเท่านั้น ก็ทำให้หายพยศได้ ให้ถือขนมชวนมาพระเชตวัน เฝ้าพระศาสดา ให้ดำรงในโสดาปัตติผล โอ้ พระเถระเจ้ามีอานุภาพมาก พระศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอนั่งประชุมสนทนากันด้วยเรื่องอะไร เมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลให้ทรงทราบแล้ว ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมดาภิกษุผู้ทรมานสกุล ไม่ต้องเบียดเบียนสกุลให้ลำบาก พึงเป็นเหมือนภมร เคล้าเอาเกสรดอกไม้ เข้าไปใกล้แล้วให้เขารู้พระพุทธคุณ เมื่อจะทรงสรรเสริญพระเถระเจ้า ตรัสพระคาถาในธรรมบทนี้ว่า ภมรมิให้ดอกไม้เสียสี และเสื่อมกลิ่น เคล้าเอาแต่รสแล้วบินไป แม้ฉันใด มุนีพึงเที่ยวไปในบ้านฉันนั้น ดังนี้ เพื่อจะประกาศคุณของพระเถระเจ้าให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น ที่มัจฉริยะเศรษฐีถูกโมคคัลลานะทรมาน แม้ในครั้งก่อน โมคคัลลานะก็เคยทรมานเขา ให้รู้ความสัมพันธ์แห่งกรรมและผลแห่งกรรมมาแล้วเหมือนกัน แล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี เศรษฐีชื่ออิลลีสะ มีทรัพย์แปดสิบโกฏประกอบด้วยบุรุษโทษหลายสถาน เป็นคนกระจอก ง่อย ตาเหล่ ไม่มีศรัทธา ไม่เลื่อมใส ตระหนี่ไม่ให้แก่คนอื่น และไม่บริโภคด้วยตนเอง ได้มีในพระนครพาราณสี เรือนของเศรษฐีนั้นได้เป็นเหมือนสระโบกขรณีที่รักสัตว์ยึดครอง
แต่มารดาบิดาของท่านเศรษฐีเป็นผู้ให้ทานเป็นทานบดีมาเจ็ดชั่วตระกูล ครั้นอิลีสะนั้นได้ตำแหน่งเศรษฐี ก็ทำลายสกุลวงเสีย เผาโรงทาน เคียนขับไล่พวกยาจก เก็บแต่ทรัพย์เท่านั้น วันหนึ่ง อิลีสะนั้นไปเฝ้าพระราชา ขณะเดินมาเรือนของตน เห็นคนบ้านนอกผู้หนึ่งเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง ถือขวดเหล้ามาขวดหนึ่ง นั่งบนตั่งน้อย รินเหล้าใส่จอกสำหรับดื่มสุรารสเปรี้ยวแล้วดื่มอยู่ แกล้มด้วยแกงอ่อมใส่ปลาร้า นึกอยากดื่มบ้าง คิดว่าถ้าเราจักดื่มสุรา เมื่อกำลังดื่มคนเป็นอันมาก ก็จักอยากดื่มบ้าง ความสิ้นเปลืองทรัพย์ก็จักมีแก่เราด้วยอาการอย่างนี้เศรษฐีอิลิสะนั้นอดกลั้นความอยากไว้ ครั้นเวลาผ่านไปไม่อาจอดกลั้นได้ เลยเป็นคนตัวเหลือง เนื้อตัวสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น เหมือนใบฝ้ายที่แก่แล้ว ครั้นวันหนึ่งจึงเข้าห้องนอน เข้าไปซุกอยู่ที่เตียงน้อย ภรรยาเข้าไปลูบหลัง พลางถามว่า นายท่านไม่สบายเป็นอะไรหรือ ถ้อยคำทั้งหมดพึงทราบโดยทำนองที่กล่าวแล้วในหนหลังนั่นแลเมื่อภรรยากล่าวว่า ถ้าเช่นนั้น ดิฉันจะปรุงสุราให้พอแก่ท่านผู้เดียวเท่านั้น เศรษฐีดำริว่า เมื่อปรุงสุราในเรือน คนเป็นอันมากจักต้องมุงมอง ให้ไปซื้อมาจากร้านตลาด แต่ไม่อาจนั่งดื่มในที่นี้ได้ จึงให้เงินไปประมาณมาดหนึ่ง ให้ไปซื้อเหล้ามาจากตลาดขวดหนึ่ง ให้บ่าวถือออกไปจากเมือง ถึงฝั่งแม่น้ำ หลบเข้าสู่พุ่มไม้พุ่มหนึ่ง ให้บ่าววางขวดเหล้าไว้ แล้วกล่าวว่า เจ้าไปเถิดให้บ่าวไปนั่งเสียไกล รินเหล้าใส่จอก เริ่มดื่มสุรา ส่วนบิดาของเศรษฐีอิลีสะนั้น เกิดเป็นท้าวสักกะในเทวโลก เพราะทำบุญทั้งหลายมีให้ทานเป็นต้น ขณะนั้นเขาเธอดำริว่า ทานของเรายังเป็นไปอยู่หรือไม่หนอ ครั้นเห็นทานไม่เป็นไป และเห็นบุตรทำลายสกุลวงเสีย เผาโรงทาน ขับไล่พอกยาจก ตั้งอยู่ในความตระหนี่ กำลังเข้าพุ่มไม้ดื่มเหล้าเพียงผู้เดียว เพราะกลัวว่าจะต้องให้แก่คนอื่นๆ ทรงพระดำริว่าเราต้องไปขนาบ ทรมานอิลีสะนั้น ให้รู้ความสัมพันธ์แห่งกรรม และผลแห่งกรรม แล้วให้บำเพ็ญทาน ทำให้เขาเหมาะสมที่จะเกิดในเทวโลก ดังนี้แล้วเสด็จลงมาสู่ถิ่นมนุษย์ ทรงเนรมิตอัตภาพเป็นคนกระจอก ง่อยและตาเหล่ เช่นเดียวกับเศรษฐีอิลีสะ เข้าไปสู่พระนครพาราณสี หยุดณทวารพระราชนิเวศ เฮากราบทูลการที่ตนมาเมื่อได้รับพระบรมราชอนุญาตว่าจงเข้ามาเถิด จึงเข้าไปถวายบังคมพระราชาแล้วยืนอยู่ พระราชามีพระดำรัสถามว่า ดูก่อนท่านมหาเศรษฐี เหตุไฉนท่านจึงมาผิดเวลาเล่า กราบทูลว่าขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้า ข้าพระพุทธเจ้ามาโดยประสงค์ว่าในเรือนของข้าพระพุทธเจ้ามีทรัพย์อยู่ประมาณแปดสิบโกฏขอพระองค์ได้โปรดให้ขนมาเข้าท้องพระคลังของพระองค์เถิดพระราชารับสั่งว่าอย่าเลยท่านมหาเศรษฐี ทรัพย์ในวังของเรามีมากกว่าทรัพย์ของท่าน เขากราบทูลว่า ขอเดชะ ถ้าพระองค์ไม่ต้องพระประสงค์ ข้าพระองค์จะจ่ายทรัพย์ให้ทานตามความพอใจพระเจ้าข้า พระราชารับสั่งว่าให้เถิดท่านเศรษฐี เขารับพระบรมราชอนุญาตแล้ว ถวายบังคมพระราชาออกไปสู่เรือนของอิลลิสะเศรษฐี พวกมนุษย์ผู้เป็นอุปถากทุกคนก็พากันแวดล้อม แม้คนหนึ่งที่จะสามารถรู้ว่าท่านผู้นี้มิใช่อิลลิสะเศรษฐีไม่มีเลย ครั้นท้าวสักกะเทวราชเข้าสู่เรือนแล้ว ยืนที่ธรณีด้านใน เรียกนายประตูมาสั่งว่า ผู้ปืนคนใดมีรูปคล้ายเราจักเข้ามาด้วยกล่าวว่า นี่เรือนของเรา พวกเจ้าพึงเคี่ยนหลังคนนั้น แล้วไล่ไปเสีย แล้วขึ้นสู่ปราสาท นั่งเหนืออาสนะอันโออา ให้เชิญภรรยาท่านเศรษฐีมาหา แสดงอาการอย่างท่านเศรษฐีไม่มีผิด กล่าวว่า นางผู้เจริญเราให้ทานกันเถิด ภรรยาบุตรธิดาและทาสกรรมกรได้ยินถ้อยคำของท้าวเธอนั้นแล้ว พากันกล่าวว่า ตลอดกาลนานเห็นป่านนี้ ความคิดที่จะให้ทานไม่มีเลย แต่วันนี้ดื่มสุราแล้วเกิดใจดีอยากให้ทานเป็นแน่ ทีนั้นภรรยาท่านเศรษฐีจึงกล่าวว่า ท่านเจ้าคะ เชิญท่านให้ตามพอใจเถิด ท้าวเธอกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้น เธอจงเรียกคนตีกลองมา ให้นำกลองไปเที่ยวตีประกาศทั่วพระนครว่า ผู้ที่ต้องการเงินทอง แก้วมณีและมุกดาเป็นต้น จงพากันไปสู่เรือนของอิลลิเศรษฐี คนตีกลองได้กระทำอย่างนั้นแล้ว มหาชนต่างพากันถือภาชนะ มีกระเช้ากระทอเป็นต้น ไปชุมนุมกันที่ประตูเรือนท้าวสักกะทรงให้เปิดห้องอันเต็มไปด้วยรัตนะเจ็ดประการหลายห้อง กล่าวว่าเราขอให้แก่พวกท่าน พวกท่านจงพากันขนเอาไปจนพอต้องการเถิด มหาชนพากันขนทรัพย์ออกไปกองไว้ที่ผืนโถง บรรจุลงภาชนะที่นำมาจนเต็มแล้วจึงพากันไป ฝ่ายท่านอิลลิเศรษฐีลุกขึ้นงานงก ปัดฝุ่นแล้ววิ่งไปยึดรถไว้อีกคหบดีก็ลงจากรถ จิกผมให้ก้มลงท้องด้วยศอก จับคอเหวี่ยงไปทางที่มาแล้วก็หลีไป พอโดนเข้าอย่างนี้ ความเมาสุราของท่านเศรษฐีก็หายเป็นปลิดทิ้ง งกงกเงินเงิน เดินไปที่ประตูนิเวศอย่างรวดเร็ว เห็นมหาชนพากันขนทรัพย์ไปก็ตะโกนว่า พ่อคุณนี่มันเรื่องอะไรกัน พระราชารับสั่งให้มารุมปล้นทรัพย์ของข้าหรือไร แล้วไปจับคนนั้นๆไว้ คนที่ถูกจับก็ช่วยกันประหารจนล้มลงใกล้เท้านั่นเอง เศรษฐีเจ็บปวดหนัก มุ่งจะเข้าเรือน พวกเฝ้าประตูฆ่ากันร้องว่า เฮ้ย ไอ้คฤหบดีตัวร้าย มึงจะเข้าไปไหน พลางหวดด้วยเรียวไผ่ จับคอไซออกไป เศรษฐีคิดว่า คราวนี้เว้นพระราชาแคว้น ใครอื่นที่จะเป็นที่พำนักเราไม่มีแล้ว ไปสู่ราชสำนัก กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ พระองค์สั่งให้คนปล้นเรือนของข้าพระองค์หรือพระเจ้าข้า
พระราชารับสั่งว่าท่านเศรษฐีเราไม่ได้ให้ปล้นท่านนั่นแหละมาหาเราบอกว่าถ้าพระองค์ไม่ทรงรับไว้ข้าพระองค์จักให้ทรัพย์ของข้าพระองค์เป็นทานให้คนเที่ยวตีกล่องเป่าร้องในพระนครแล้วได้ให้ทานมิใช่หรือ เขากราบทูลว่าขอเดชะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพข้าพระองค์มิได้มาสู่สำนักของพระองค์เลยพระองค์ไม่ทรงทราบความที่ข้าพระองค์เป็นคนตระหนี่หรือพระเจ้าข้าข้าพระองค์ไม่ยอมให้แม้หยดน้ำมันด้วยปลาหญ้าแก่ใครๆข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพขอได้ทรงพระกรุณาโปรดเรียกคนที่ให้ทานนั้นมาทรงพิจารณาเถิดพระเจ้าข้า
พระราชรารับสั่งให้เรียกท้าวสักกะมา ความแปลกกันของคนทั้งสอง พระราชาก็ทรงทราบไม่ได้เลย พวกอำมาตย์ก็ไม่ทราบ ท่านเศรษฐีผู้ตระหนี่กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงมุตเทพ พระองค์ทรงจำไม่ได้หรือพระเจ้าข้า ข้าพระองค์เป็นเศรษฐีคนนี้มิใช่เศรษฐี พระราชารับสั่งว่า เราจำไม่ได้ ยังมีใครที่พอจะจำท่านได้บ้างเล่า กราบทูลว่าภรรยาของข้าพระองค์สีพระเจ้าข้า มีพระกระแสรับสั่งให้ภรรยาเข้าเฝ้า แล้วตรัสถามว่า สามีของเธอคนไหน นางกราบทูลว่า คนนี้พระเจ้าข้า แล้วได้ยืนใกล้ท้าวสักกะนั่นเอง เรียกบุตรธิดา ทาสกรรมกรมาถาม ทุกคนพากันยืนในสำนักของท้าวสักกะทั้งนั้น ท่านเศรษฐีกลับคิดได้ว่า ที่ศีรษะของเรามีปุ่มอยู่ ผมปิดไว้มิดชิด มีแต่ช่างกัลบกคนเดียวเท่านั้นที่รู้ปุ่มนั้น ต้องกราบทูลให้เรียกช่างกัลบกมา คิดดังนี้แล้วจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ ช่างกัลบกคงจำข้าพระองค์ได้ โปรดจงพระกรุณาเรียกเขามาเถิดพระเจ้าข้า ก็ในครั้งนั้น พระโพธิสัตว์ได้เป็นช่างกัลบกของท่านอิลลิสเศรษฐี พระราชามีพระกระแสรับสั่งให้เรียกท่านมาตรัสถามว่าจำอิลลิสเศรษฐีได้ไหม ช่างกัลบกกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ ข้าพระองค์ตรวจดูศีรษะแล้วคงจำได้พระเจ้าข้า ตรัสว่าถ้าเช่นนั้นท่านจงตรวจดูศีรษะของคนทั้งสองเถิด ทันใดนั้นท้าวสักกะก็บันดาลให้เกิดปุ่มขึ้นที่ศีรษะ พระโพธิสัตว์ตรวจดูศีรษะแม้ของคนทั้งสองก็เห็นปุ่มเหมือนกัน จึงกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า ที่ศีรษะของคนทั้งสองต่างมีปุ่มอยู่เหมือนกัน ในท่านทั้งสองนี้ ข้าพระองค์มิอาจจำได้ถึงความเป็นตัวอิลลิสะสักคนเดียวแล้ว กล่าวคาถานี้ความว่า คนทั้งสองเป็นคนกระจอก คนทั้งสองเป็นคนค่อม คนทั้งสองมีในตาเหล่ คนทั้งสองมีปุ่มเกิดที่ศีรษะ ข้าพระองค์ชี้ตัวอิลลิสะไม่ได้ ดังนี้ บรรดาบทเหล่านั้น บทว่า อุโภ ได้แก่ชนแม้ทั้งสอง บทว่า ขัญชา ได้แก่มีเท้ากุด บทว่า กุดนี ได้แก่มีมือหงิก บทว่า วิสมจักขุกา ได้แก่มีดวงตาไม่เสมอกัน อธิบายว่ามีตาเหล่ บทว่า ตีละกา ความว่า ที่ศีรษะแม่ของคนทั้งสอง มีปุ่มเกิดขึ้นแล้วสองปุ่ม มีสันฐานอย่างเดียวกัน อยู่ตำแหน่งเดียวกัน บทว่า นาหัมปสามิ ความว่า ช่างกัลบกทูลว่า ในท่านทั้งสองนี้ ข้าพระองค์ไม่ประจักษ์ว่าคนไหนเป็นอิลลิสะ คือไม่รู้ชัดความเป็นอิลลิสะเศรษฐี แม้ของคนคนหนึ่ง ท่านเศรษฐีฟังคำของพระโพธิสัตว์แล้วเท่านั้น ตัวสั่นนันงก ไม่อาจตั้งสติไว้ได้ เพราะความโลภในทรัพย์ ล้มลงตรงนั้นเอง ในขณะนั้นท้าวสักกะกล่าวว่า ดูก่อนมหาราช เราไม่ใช่อิลลิสาดอก เราเป็นท้าวสักกะ แล้วได้ประทับยืนอยู่ในอากาศด้วยท่าทางอันสง่า พวกอำมาตย์ช่วยลูบหน้าท่านอิลลิสเศรษฐี แล้วราดด้วยน้ำ อิลลิสเศรษฐีรีบลุกขึ้น ยืนไหว้ท้าวสักกะเทวราช ทันใดนั้นท้าวสักกะกล่าวกับท่านเศรษฐีว่า ดูก่อนอิลลิสะ ทรัพย์นี้เป็นของเรามิใช่ของท่าน เพราะเราเป็นบิดาของท่าน ท่านเป็นบุตรของเรา เราทำบุญมีให้ทานเป็นต้น ถึงความเป็นท้าวสักกะ แต่เธอตัดวงศาของเราขาดสิ้น เป็นผู้ไม่ยอมให้ทาน ตั้งอยู่ในความตระหนี่ เผาโรงทาน ขับไล่พวกยาจก เอาแต่สั่งสมทรัพย์ บริโภคเองก็ไม่ยอมบริโภค ให้คนอื่นก็ไม่ให้ ทำตนเหมือนรากษสะหวงสละน้ำ ถ้าเธอกลับสร้างโรงทานให้เป็นปกติแล้วให้ทาน นั่นเป็นความฉลาด หากไม่ให้ทาน เราจะทำทรัพย์ของเธอให้อันตรธานไปจนหมด แล้วจักตีศีรษะด้วยอินทวัชระนี้ให้สิ้นชีวิต อิลลิสเศรษฐีถูกคุกคามด้วยมหาภัย ได้ให้ปฏิญญาว่า ตั้งแต่บัดนี้ ข้าพเจ้าจักให้ทาน ท้าวสักกะรับปฏิญญาณของท่านเศรษฐีแล้ว ประทับนั่งในอากาศนั่นแล แสดงธรรมชักนำให้เศรษฐีดำรงในศีล แล้วเสด็จไปสู่สถานของท้าวเธอ แม้อิลลิสเศรษฐีก็กระทำบุญให้ทานเป็นต้น ได้เป็นผู้มีสวรรค์เป็นที่ไปในภายหน้า
พระศาสดาจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น ที่โมคคัลลานะทรมานเศรษฐีตระหนี่ ถึงในครั้งก่อนก็ทรมานมาแล้วเหมือนกัน ครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงสืบอนุสนธิประชุมชาติกล่าวว่า อิลลีเศรษฐีในครั้งนั้นได้มาเป็นเศรษฐีผู้มีความตระหนี่ในครั้งนี้ ท้าวสักกะเทวราชได้มาเป็นโมคคัลลานะ พระราชาได้มาเป็นอานนท์ ส่วนช่างกัลบกได้มาเป็นเราตถาคตฉะนี้แล จบอรรถกถาอินลีชาดกที่แปด